พับงามๆ แล้วก็ใส่กะต่า
มาแกะ
หืม
เลย
เออ เอาพับ พับเทื่อละโตแล้วก็ใส่กะต่า พับงามๆ เอา คือปิ้นมันนั่น เหม็นหรือหอม
หอม
หอม มันคือสิหอม ยายรุ่นคือได้กลิ่นเหม็นเยี่ยวอยู่ แม่นบ่ แม่นเหม็นเยี่ยวบ่
บ่แม่น บ่แม่น
อ๋อ บ่แม่น มันหอมซะบ่
หอม
เออ หอมก็หอมซะนะ เออ เอาหอม ครูสอนให้พับเสื้อผ้าบ่ บ่
จ้ะ
อ๋อ ครูสอนให้พับเสื้อผ้า อีหล่าเฮ็ดหยังได้ครูสอน
ซักผ้าอยู่
ซักผ้าได้บ่
ซักผ้าละ
ซักผ้าได้ แม่นบ่น้อ
แม่น
แม่น มื้อหลังซักผ้าให้เบิ่งแหน่เด้อ เด้อ
จ้ะ
โอเค เอาพับ ไอ อีหล่าไอ อย่าไป ยามพระสูบยา อย่าไปอยู่ใกล้เด้อ มันไอเด้อ เด้อ เข้าใจบ่
บาท